พอดีมีคนสละสิทธิ์หนึ่งคนนะฮะ เสียดายจริงๆเลยที่เขาไม่ได้มาร่วมสนุกกับเรา แต่เราก็เจอกูรูทางด้านจีบหญิงคนหนึ่งนะฮะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร พอดีผมเจอกูรูทางด้านจีบหญิงคนหนึ่งนะครับ คือพี่กิ๊กครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ พอดีผมอยากให้พี่กูรูครับช่วยจีบหญิงให้ผมหน่อย
ค่ะฮะ อ่า
ดูหน่อย เป็นวิทยาทานของผมนะแต่พอดีผมมีเวลาห้าให้พี่ห้านาที
แล้วพี่ต้องทำอะไรบ้างห้านาที
เต็มที่เลยพี่
โอ้โห มันจะติดคุกแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรพี่
อ่า
เรื่องคุกเรื่องเล็กเราเคลียร์กันได้
อ่าไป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 
งั้นพี่จีบให้ผมดูก่อนละกัน
ไอ้เรื่องจีบสาวนะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเป็นขั้นเป็นตอนอะไรมากมายขนาดนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะเจรจากับเขาได้มากขนาดไหนอะไรแค่ไหนทำตัวเป็นคนดีเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็ชีวิตก็จะโอเค
ครับผม ครับผม ได้พี่
ดังนั้นก็เหมือนทำบุญนะฮะสะสมไปเรื่อยเดี๋ยวมันสักวันขึ้นสวรรค์แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณทำหยอดเหรียญห้าบาทวันนี้คุณจะได้ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้มันเป็นไปไม่ได้
ได้พี่
แต่เดี๋ยวผมจะดูว่าบุญที่ผมทำมากับห้านาทีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างสวัสดีค่ะ
ทางนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มางานใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้มากับ Hang ป่ะคะหรือว่ามา
ใช่ค่ะ
มากับ Hang แล้วหนูใส่ชุด Hang ป่ะหรือไม่ได้
เปล่า
ไม่ได้ใส่มามามาเป็นหมายถึงว่าเชียร์หรือว่ามา
ไม่ได้มาเชียร์ค่ะ คือมานั่ง
อ๋อนั่งอยู่โต๊ะข้างในตรงหน้าห้องน้ำใช่ไหมคะอ๋อชื่ออะไร
ใช่ค่ะ ชื่อเบิ้ลค่ะ
ชื่อเบิ้ลน้อง
จูนค่ะ
น้องจูน
ใช่
พี่กิ๊กค่ะพี่กิ๊ก
ค่ะ
เคยมาร้านนี้ก่อนปะ
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคยร้านนี้คือร้านทีสนะครับเป็นร้านของร้านร้านร้านพวกพี่หุ้นกับพวกพี่โจ้อะไรอย่างเงี้ยดื่มอะไรบ้างวันนี้
ก็ดื่มค่ะ
ดื่มดื่มอะไรเอ่ยแล้วไม่หนูมานั่งนี้สองคน
ก็มานั่งคุยกันนะคะ
มานั่งคุยกันนั่งดูดาวหน้าตางงมากเลยเนี่ย
ไม่ได้งงค่ะพี่
หน้าตา ไม่ไม่ได้งงสองคนมีแฟนยังคะ
ยังค่ะยัง
อันนี้โสดปะคะ
โสดค่ะ
โสดเหรอคะสองคืนนี้สเปคหนุ่มๆเป็นยังไงประมาณเดี๋ยวพี่หาให้ร้านพี่
ค่ะ เหรอคะ
อ่า
ถ้าทางจะเยอะซะด้วยนะ
เมื่อวานมีหนุ่มจากเมนเฮลประกวดยี่สิบคน
อ๋อที่นี่เหรอคะ
ไม่เขาเหมือนกับเขาประกวดเสร็จแล้วแล้วก็ดึกๆก็มาต่อร้านพี่เดินกันแบบบึกล่ำเรียงเข้ามาคิวชอบผู้ชายบึกป่ะล่ำๆอะไรอย่างงี้
หนูไม่ชอบล่ำๆนะ
แล้วหนูชอบแบบไหนคะ
ชอบแบบอวบๆค่ะขาวๆอวบๆใช่
ขาวอวบ เนี่ย
หนูชอบขาวๆสูงๆอะค่ะ
ขนาดพี่สูงวะ
อ่า
อย่างนี้สูงยังหนูตัวสูงแค่ไหนขอเยอะขอลองดูหน่อยก็ไซส์กำลังแบบว่าหนูหนูหนูตัวสูงแค่ไหนสูงกว่าเพื่อนปะตัวเท่ากันเลย
เข้ากัน
ประมาณประมาณนี่ชอบขาวอวบอันนี้ชอบ
ใช่ค่ะขาวอวบตี๋ๆขาว
อันนี้ชอบตีล่ำเลยเหรอหรือว่าไงนะ
ขาวขาวๆตี๋ๆอะค่ะ
ขาวตี
ใช่
ขาวตีงั้นเข้าเริ่มเริ่มเริ่มเข้าทรงพี่ยัง
ได้ไหมได้ไหมหนูว่า
คือพี่ชื่อกิ๊ก
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ สมชื่อเลย
สมชื่อ
ชื่อฉันไม่ได้หมายว่าโชคช่วยก็ประมาณแบบว่าพยายามสะสมมา เรื่อยๆแต่น้องๆก็โสดกันอยู่คืนนี้ต้องกลับบ้านกี่โมง
คืนนี้เหรอคะ
ค่ะ อยู่ด้วยกันป่ะคะหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ่าอยู่ด้วยกันค่ะเขาอยู่ด้วยกัน
สองคนเลยป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่มีใครอยู่ที่ห้องต่อเลย
ไม่ค่ะมี
บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะ
อ่าอยู่แถวแถวแถวมีนเนาะ
มีนบุรีเขาเขาตอนนี้ก็น้ำท่วมอยู่อะสิคะ
ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมไม่ท่วมนะไม่
พี่อ่านทวิตเตอร์น้ำท่วมอยู่คืนนี้
ไม่ไม่ ไม่ใช่ละพี่พลาดแล้วไม่ใช่ค่ะ
พลาดเหรอ
ใช่ไม่ท่วมนะ
งั้นบ้านพี่น้ำท่วมแน่ๆเลยพี่ว่า อาจจะต้องไปอาจจะต้องไปแถวแถวมิน
เออจะดีเหรอคะไม่ดีมั้ง
ไม่เลวหรอกค่ะ
หนูว่าไม่ดีมันไกลไปนะคะตรง
ไม่ไม่ ทำไมเหรอคะ หมายถึงว่า
ก็คือมันไกลนะคะพี่
ไม่ไกลมินบุรีอยู่ตรงนี้เองหนองจอกปะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงเนี่ยโหงั้นยิ่งใกล้ๆเข้าไปใหญ่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเมาแล้วเดี๋ยวว่ากันถ้าหนูไม่ขับให้พี่เดี๋ยวพี่ขับให้หนูเองก็ได้เอารถกันมาปะคะ
เปล่าค่ะเมาไม่ขับค่ะ
ไม่เอามาเอาเมาไม่ขับเหรอคะงั้นเมานั่งเฉยๆเดี๋ยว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 พวกพี่ๆจัดการให้เอง
ใช่
เดี๋ยวไป ดื่มต่อข้างในไหมหรือว่าอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกินกี่โมงกลับได้กี่โมง
ใช่ใช่ค่ะ ก็อ่าเรื่อยๆค่ะพี่เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนกลับบอกเดี๋ยวดูแลให้
ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะได้
โอเค เดี๋ยว สาวๆสองคนนี้กลับบ้านกลางคืนอันตรายเชื่อพี่ต้องมี
ไม่อันตรายหรอกค่ะมากันหลายคนค่ะ
อ๋อเหรอคะงั้นไปกันหลายๆคนเลยค่ะไม่มีปัญหาสนุกสนาน
<laughs>
happy งั้นเดี๋ยว ก่อนกลับแวะมาบอก
อ่าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปส่งนะสองคนนี้
อ่า
โอเค เอาเพื่อนไปอีกก็ได
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
้อะไรนะ
ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะใช่
เอาเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจิบจิบกันก่อนจิบกันก่อนโอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปส่งเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้แล้วกันเดี๋ยวคราวหน้าไปส่งก็ได้อะ
อ่าใช่ ใช่
อ่าไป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 ลุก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 เชิญเชิญเชิญ
เป็นไงบ้างครับพี่สำหรับเคสนี้
ครับผม ก็ เอาเป็นว่าคือน้องตอนแรกเขาอาจจะงงๆอยู่เพราะว่าด้วยสถานที่หรือว่าอะไรเนี่ยมันยังไม่มีแก้วเกิล drink เดิงที่สามารถเข้าไปได้
ฮะ
ดังนั้นก็ต้องใช้ลูกที่เรียกว่าคารม
อ่าฮะ
ลุยเลี้ยงไว้อย่าให้ dead air
เรียงไว้ อ๋อ
อ่าถ้าถ้า dead air กับสถานที่แบบนี้นิ่งๆเลยจบเหเลยไม่ไม่
จบเลยไม่มีโอกาสสานต่อได้เลย
คือมันจะดูเขินๆ
อ๋อ
แก้วเกิลอะไรก็ไม่มีมาจิบแก้เขินเขินจริงๆก็ก็ต้องอัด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 เลี้ยงไว้แล้วก็พูดถึงอ่า
อ๋อ
ว่าอนาคตเนี่ยจะจะกลับยังไงจะกินอะไรยังไงไงแล้วเพื่อจะจะได้ลากเข้าไปในจุดที่จุดที่เราสามารถจะ control ได้ง่ายกว่านี้เช่นมีเลี้ยง
อ๋อ
drink เลี้ยงอะไรโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้ก็คือ trick เล็กๆน้อยๆที่พี่พี่กิ๊ก
ครับผม
แนะนำได้ครับอยากรู้เทคนิคเรื่องโดนเนื้อต้องตัวผู้หญิงอ่ะซึ่งบางทีผู้ชายบางคนจะหาวิธีเข้า
ครับผม มันต้องมีโอกาสเข้าอย่างที่สังเกตอย่างเงี้ยเราต้องคุยโยงโยงโยงเข้าเรื่องเพราะสมมติอย่างเมื่อกี้ผมคุยคุยคุยปุ๊บพอเรื่องความสูงปุ๊บ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าเรื่องความสูงปุ๊บอ่าได้ละใช่ไหมฮะก็เอ้ยน้องน้องลองขึ้นมายืนนี่อ่าจับไม้จับมืออ่าดูซิว่า
อ๋อ จับนู่นจับนี่อ่า
มันมันคือเรื่องมันอยู่ในบทสนทนาไม่น่าเกลียดไม่ใช่คุยคุยแล้วก็มือไปแตะเตอะอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไง
อ๋อ มือแตะถ้าอย่างนั้นคือมันน่าเกลียดเกินไป
อันนั้นคือหยาบคายฮะต้องพยายามจะหาเรื่องสนทนาที่ลิงก์เข้าไปให้ได้มากที่สุด
อ๋อ อืมแล้วสแล้วสามารถมากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้แค่ไหนที่แบบว่าพอก่อน
อ๋อจนเขาด่าแม่ฮะ
ในการในการเข้าของพี่เขานี่เป็นไงบ้างครับสำหรับในสายตาของเรา
น่ารักค่ะ น่ารัก เป็นกันเองมากเนียนมาก
คือต้องเข้าเข้าแบบ friendly อย่างนี้ถึงจะโอเค
ใช่ น่ารักเลย
อืมใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยค่ะ คารมค่ะพี่ คารมสำคัญที่สุด
อารมณ์ อารมณ์สำคัญที่สุดหน้าตาทีหลังเลย
ใช่ คือหน้าตามีส่วนนะ
เหรอครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่า อ่า หน้าตาดีแต่ว่าไม่มีทริกในการพูดก็ <tsk> ก็ไม่ไหวนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดหน้าตาไม่ดีมา แต่ว่าคารมเรายังสามารถคุยกับเขาได้
ได้เป็นไงบ้างครับเคสนี้
ก็ดีค่ะ หนูว่านะคะ ก็คือว่าพี่เขาแบบว่าเข้ามาโดยที่แบบว่าทำหน้าน่ารักอะค่ะ คือแบบเดินเข้ามาเหมือนกับแบบว่าเอ่อ
อ่าฮะ
มีแบบว่ามนุษยสัมพันธ์ดีอะค่ะ เข้าเข้ามาคุยกับ
อืม
กับ กับหนู อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้ามาพูดคุยเนียนมากอะ
สมมุติว่าไม่ใช่ดาราหน้าตาธรรมดาเข้าอย่างนี้ถือว่าโอเคผ่าน
โอเคมากเลยค่ะพี่
แต่ถ้าสมมติหน้าตาหล่อๆอย่างนี้เข้ามาแบบทื่อๆก็ไม่ผ่าน
ก็ไม่อะค่ะ หนูว่า ใช่
แล้วรู้ไหมครับว่าเขาเป็นดารา รู้ไหม
รู้ไหม
รู้ไหมว่าเป็นดารา
ตอนแรกไม่รู้นะคะ แต่พอได้มองหน้าก็
แล้วถ้าสมมุติว่ามีการถูกเนื้อต้องตัวแบบเคสตะกี้เนี้ยเป็นไงมั่ง
ก็โอเคอะค่ะ ก็โอเค
โอเคเนียนใช้ได้
เนียนใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยดีเลย
ใช้ใช้ได้เลยค่ะดีเลยค่ะ
คะแนนคะแนนคะแนนที่ให้สำหรับผู้ชายที่เข้ามาแบบนี้สำหรับเราให้เท่าไหร่เต็มสิบ
เต็ม สิบ ให้ เก้า เลยค่ะ
เก้าโอ้โหเก้าครับไม่เคยเจอใครได้เก้าคนแรกได้เก้าเลยถามคนนี้มั่งดีกว่าโอเคเคสแบบตะกี้เป็นไงมั่งครับ
ดีค่ะ ดี
แล้วถ้าสมมติการถูกเนื้อต้องตัวอย่างที่บอกไปถูกเนื้อต้องตัวจับนู่นจับนี่แตะนู่นแตะนี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แค่ไหนที่เราโอเค
เหมือนเมื่อกี้ก็โอเคนะคะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร
ไม่ได้น่าเกลียดเลย
ใช่
คือเนียนเนียนใช้ได้
คือเนียนมาก เนียนมากคือแบบเนียนสุด
เหรอ
ๆ เลย
ยอมรับได้
ยอมรับได้ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเมาไม่ต้องอะไรก็
อะฮะ ใช่ๆ
ได้
คือก็ดูแบบโอเคนะคะ
แล้วถ้าสม
ไม่ล่วงเกินเกินไป อะไรอย่างงี้
อ๋อถ้าคะแนนที่ให้
โอ้ ให้เต็ม สิบ เลยค่ะ
สิบ
ใช่ น่ารักมาก
พี่เกครับสุดยอดว่ะพี่สิบผมทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยหกจุดห้าบ้างเจ็ดบ้างแล้วสุดท้ายแล้วถ้าแบบเนี้ยเข้ามาแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
จะไปต่อเขาไหมครับ
ถ้าไปคนเดียวไม่ไปค่ะ
ไปคนเดียวไม่ไป
ใช่
สองคนไป
ถ้าไปกับเพื่อนเป็นกลุ่มอาจจะไปค่ะ
อาจจะไปใช่ไหมก็ก็ต้อง
ใช่ เราต้องดูนิดหนึ่ง ถ้าเราไปกับเขา สองต่อสอง
อืม
รู้จักกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปกับเขาอะค่ะ
อืมเป็นไง
ไม่ไปอะค่ะ
เป็นกลุ่มเลยผู้หญิงห้าคนผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อคืออย่างงั้นไปค่ะ ก็คือไปเหมือนไปสังสรรค์กันก็โอเคอะใช่
ไปปาร์ตี้ไปแต่ถ้าไปสองคนไม่ไป
แม่ ไม่ค่ะไม่ไปแน่
ถ้า ชวนดูหนังกินข้าว
ๆดูหนังกลางวัน
ตอนกลางวันเนี่ยกลางวันเลย
ก็ไปอะค่ะ
สองคนไป
ค่ะ มันไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรอะพี่ เพราะมันเป็นแบบว่ากลางวันน่ะค่ะพี่ แล้วเราก็ไปดูหนังกัน ไปเดินห้าง ไม่ได้แบบ
อืมไม่ได้อะไร
ใช่
โอเค แล้วถ้าเกิดเขาชวนไปทะเลอะ
ไปทะเลเหรอคะต้องดูก่อน
ไปทะเลสองคนสอง
ต้องดูก่อนว่าเราอะคุยกันได้สักพักหรือยัง
ขอคนที่บ้านแล้ว
ใช่ ต้องขออนุญาตคนที่บ้านหรือยัง รู้จักกันมาได้ในระดับหนึ่งแล้วถึงจะไป
อ่าฮะ ถึงจะไป
ใช่
พี่พี่ครับผมขอพี่เลี่ยมทองได้ไหมครับคล้องคอไว้เลยอะผมจะได้เจ๋งๆอย่างพี่มั่ง โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับผมครับ